ออกมาลูกออกมา ออกมาบ้านใหม่กันเร็วๆ มา ใครมาก่อนข้าวเหนียวโอ้โหถูเลย ข้าวเหนียวถูเลยมา น้องพลอยออกมา ออกมามานะออกมาลูกออกมา มาทางนี้มา เร็ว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  เฮ้ยไม่กล้าออกกัน <laughs> นี่ไม่กล้าออกนี่ไม่กล้าออก นี่ ไม่กล้าออกเลยนะเอามาพี่ต้อมมาพี่ต้อมออกมา พี่ต้อมชีต้าสาวอบต ดวงจันทร์มาลูกมาเอ้า แสงจันทร์เฮ้ยเพจมาลูกมา มาทางนี้เร็ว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 เออมานะออกมาแล้วโอ้ลมเย็นลมเย็น ตอนนี้เย็นอากาศเย็นแล้วนะคะ แดดไม่แรงแล้วนะ ว่าไงลูกว่าไงลูกเดี๋ยวได้ออกลูกเดี๋ยวได้ออก มาแล้วชิต้ามาทางนี้หาแม่ เอ้ากลัวเหรอ พี่ต้อมมาชิต้ามา วันแรกนะคะยังกลัวๆกันอยู่ในกลุ่มนี้ไม่กล้าออก <laughs> ดูกลุ่มนี้ ดูกลุ่มนี้ไม่กล้าออก จับก้อนกันไว้นะพวกเราจับก้อนกันไว้จับกลุ่มกันไว้ พวกเราจับกลุ่มกันไว้ ตะวันมาลูกมาอ้าว แสงจันทร์มาก่อนเพื่อนมาลูกมาแสงจันทร์มา อึ๊บปีนมาลูกมา ปีนโอ้โหมาลูกมาตอนนี้ให้ดูใครที่เดินสบายที่สุดเลยเป็นนางแบบ เอามาลูกมานี่นี่มาดูนางแบบของเรานี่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  นี่นางแบบของเราสำรวจก่อนแม่สำรวจก่อนไปแล้วชีต้า มานะ ไปแล้ว นางแบบของเราเด็กน้อยเริ่มทยอยออกมาแล้วแสงจันทร์ออกมา ออกมามาดวงเดือนออกมา ตะวันมาลูกมา ตะวันยังไม่กล้าออก พี่ต้อมอยู่นี่มา มาเร็วๆดวงเดือนออกมาตะวันไม่กล้าออก ตะวันไม่กล้าออกมามามา มาตะวันมาแล้วตะวันมา ตะวันมา แม่มาทางนี้ดีกว่า มาดูนี่นางแบบของเรามานี่ โอ้โห โอ้โหโอ้โห มาดูนางแบบของเราเดิน โอ้โห ของที่ตั้งอยู่นี่มีแต่ของคุณตาหมอคุณยายหมอนะเนี่ย คุณตาคุณยายหมอโต๊ะสีขาวโต๊ะสีดำ ส่วนกรงนี่ของนานุชนิวซีแลนด์อันนี้ของคุณตาหมอ แต่นั้นก็ของ FC อีกท่านอื่นๆนะคะส่งมาโอ้โห ออกมาลูกออกมาทยอยออกมาแล้ว ทยอยกันออกมาโอ้นางแบบของเราสุดยอดมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วปล่อยเด็กๆออกมาแล้วนะคะ ปล่อยออกมาแล้ว ยังไม่กล้าออกมากันเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ข้าวสุกยังไม่กล้าออก มียังไม่กล้าออกมากันเด็กน้อยมานี่ตะวันตะวันมานี่มา เอ้ย คนนี้เก่งสุดเลย คนนี้เก่งสุดเลยน้องพลอยอ่ะ ชิต้าเป็นไงลูกเป็นไง อ้าว นี่มานะ มานะเก่งกับเพื่อนอะไรได้เห็น ต้นไผ่นี่ มีต้นไผ่ต้นน้อยอยู่ต้นหนึ่งนั่นอีกต้นหนึ่งนะคะเอามาปลูกโอ้โห เด็กน้อยเดินกัน
ไปวะเนาะ
<laughs> ต้นไผ่ไผ่แมว ลุงเขามาดูผลงาน ที่เขาทำบ้านให้หลานๆ
สิใส่ละกงใหม่ว่ะมันสิบ่ได้ตัด
<laughs> เดี๋ยวต้นไผ่สิมาอีกหลายต้นอยู่
กงใหม่แห้งสิมาใส่สิมา
บ่ใส่แล้วบ่ใส่มันสิบ่งาม ว่าเอาแล้ว เอ้าลุงก็ถามว่าต้นไม้แห้งเอาไหมไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วโอ้โหมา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 ออกมา ออกมากันแล้ว <laughs> มีความสุขจังเลยออกมายังไม่หมดนะคะยังไม่กล้าออกกันเท่าไหร่นะ จ๋าจ๋าลูกจ๋าน้องพลอย พี่ต้อมพี่ต้อมสงสัยอะไรลูก พี่ต้อมสงสัยอะไร มาออกมากัน เฮงเฮงออกมาลูกเฮงเฮงออกมา มาทางนี้มาทางนี้ มานี่ มานี่มาข้าวสุกมาหาแม่ ข้าวสุกมายังไม่กล้าออกกัน มาลูกมามาแม่มารับมา มาออกมาลูกมา กล้วยไข่ออกมา ข้าวเหนียวออกมายังไม่กล้าออกกัน ยังกลัวๆกันอยู่ โอ้โหเดี๋ยวแม่จะเอาตะกร้ามาวางเรียงๆนะคะ นี่ตะวันลงเล่นดินแล้วนั่นน่ะมีดินให้เล่น <laughs> ตะวันลงเล่นดินแล้ว พี่ต้อมกินไผ่ใหญ่เลย ปังปังขู่น้องเหรอลูกปังปังไม่ต้องขู่นะ ปังปังไม่ต้องขู่นะ โอ้โหเด็กน้อยชมธรรมชาติ ชมธรรมชาติสวยงาม เอ้ยยังออกมาไม่หมดนะคะ นี่ใครมาก่อนได้กินไผ่ มาน่าได้กินไผ่แล้ว พี่ต้มได้กินไผ่แล้ว จ้า จ้า นี่โต๊ะพวกนี้ของคุณตาคุณยายหมออันนี้ก็ของคุณตาคุณยายหมอและบ้านทาวน์โฮมอีกนะคะแล้วก็ไอ้นี่ของFC ทางแอป TikTok นะคะอันนั้นของคุณยายนะคะ อันนั้นของนนุชนิวซีแลนด์นะคะกรงใหญ่เนี่ยคือกรง ใหญ่มากๆเลยนะคะไว้รองรับหลายๆอย่างเลยนะคะดีมากๆเลย นี่ มาดูความสวยงามกัน พ่อแม่อย่าอิจฉาพวกหนูนะ ออกมาทยอยออกมากันแล้ว ข้าวสุกมาโอ้มานะวิ่งมานะวิ่งใหญ่เลย เด็กน้อยชอบใจ <laughs> ตื่นเต้นกันใหญ่เลย ตื่นเต้นกันเหรอลูก กระบะทรายอยู่ตรงโน้นนะคะกระบะทรายอยู่ตรงนั้น มาข้าวเหนียวไม่กล้าออกข้าวเหนียวไม่กล้าออก ข้าวสุกก็ยังไม่กล้าออกเอ้ยใครออกมาแล้วก็จะสบายเลยอย่างเช่นตะวันน้อยของเรานี่ ชีต้า เดินกันสบายเลย เดินกันสบายเลยกับบ้านหลังใหม่ ห้องใหม่ของพวกหนู โอ้โหพี่ต้มสบายเลย มาข้าวเหนียวอย่าทำเป็นเก่งพองี้ไม่กล้าออกนะข้าวเหนียวนะ อันนี้แม่เอามาไว้นั่งกับวิเศษชมวิวตรงนี้นะคะ นี่ก็ที่นอนวิเศษนะคะเนี่ย โต๊ะสีขาวนั้นคุณตาคุณยายหมอซื้อไว้นานแล้วนะคะ แม่เกียงเพิ่งได้ออกมาใช้งานนะคะ แม่เกียงเห็น โต๊ะดีมากๆเลยแม่เกียงยังไม่เอาไม่รู้จะเอามาใช้งานตรงไหนแม่เกียงเสียดายนะคะทีนี้ก็พอมาตรงนี้ก็เอามาตั้งได้เลยนะคะน้องๆก็ได้ขึ้นนั่งกันนะคะ ว่าไงลูกว่าไงลูกฮะ ว่าไง ฮะ ว่าไงลูก สวยงาม มามามา มามามาใครจะออกมามาเร็วมา ออกมาได้เลย <laughs> ข้าวเหนียวไม่กล้าออกข้าวเหนียวกลัว ข้าวเจ้ามาทางนี้เจ้ามาทางนี้ข้าวเจ้าไม่รู้จะมาทางไหนเจ้า เจ้าเอ้ยเจ้ามาทางนี้มานี่แม่อยู่ทางนี้เจ้า เจ้ามาทางนี้เร็วๆข้าวสุก ไปเอาข้าวสุกมาก่อน เอาไอ้อ้วนไปก่อน อ่ะไปอ้วนไป อ้วนไปก่อน ไปเอากล้วยหอมไปลูกไป อ้วนแตงกวาไป ไปข้าวสุกมาข้าวสุกมา ไปทางโน้นลูกไป ข้าวสุกไปแล้ว ข้าวสุกไปแล้ว มาลูกมา <laughs> หนูกลัวลูกเอาไป ไม่ต้องกลัวนะ เอาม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 า มาเดี๋ยวก็กล้าออกกันเองลืมข้าวเจ้ามาข้าวเจ้ามา เจ้าไป เจ้าอึ๊บ ไป ไปมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว โอ้โห ดีมากๆเลย อันนี้คลิปแรกตอนออกครั้งแรกนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่แม่เกียงไม่เอาหินลงเพราะว่าคุณตาคุณยายหมอจะซื้อไผ่เงินมาปลูกเต็มเลยนะคะ ไผ่เด็กๆนะคะไผ่ยามไผ่แมวเนี่ยค่ะ จะเอามาปลูกเต็มเลยนะคะก็เลยเอาหินลงไม่ได้นะคะ เพราะว่าไผ่คุณตาคุณยายหมอสั่งมาทั้งหมด44ต้นเลยนะคะ ใส่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ไปห้องให้กับกินข้างในบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเขายังมาไม่ถึงนะคะดูชิต้าวิ่งสนุกใหญ่เลยอ่ะ โอ้โห ชอบใจกันใหญ่ ชอบใจกันใหญ่ เอ้ยดีจังเลยลูก ไว้ถ่ายยามค่ำคืนบ้าง ข้าวสุกห้ามทะเลาะกับพ่อใหญ่นะเนี่ยพ่อใหญ่สีเดียวกับพ่อใหญ่เลยเนี่ยข้าวสุกอ่ะ ข้าวสุกสีเดียวกับพ่อใหญ่เลยพ่อใหญ่นั่งอยู่ตรงนั้น ตะวันน้อยเข้าห้องน้ำแล้วเหรอโอ้ยข้าวสุกนอนกิ้งเลย มาลูกมาตะวันน้อย มา เออวิ่งสนุกเลย ตะวันน้อยวิ่งสนุกเลยลูก แก๊งเด็กๆ แก๊งของแสงยังไม่ออกมานะคะมีมออกมาแสงจันทร์มาคนเดียว แสงอื่นยังไม่ออกมา <laughs> ได้ก้อนหินเอาก้อนหินมาเล่น <laughs> ได้เล่นธรรมชาติก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยมีธรรมชาติให้เล่นเนี่ย มีธรรมชาติให้เล่นดีจังเลยลูก ดีจังเลย โอ้ยมีความสุขที่สุดเลยนะคะ แม่เกียงเนี่ยมีความสุขมากเลยนะ เห็นลูกๆอยู่กันแบบนี้ เดี๋ยวไปเอาห้องโน้นมากันนะคะเดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวค่อยเอามานะคะตอนนี้ก็ดูพวกนี้ไปก่อนนะคะยังมากันไม่เต็มไม่หมดนะคะ เดี๋ยวดูพวกนี้ไปก่อนนะ บรรยากาศดีดี ดีมากเลย ดีมากๆเลยครับ <laughs> สนุกกันใหญ่ สนุกกันใหญ่ <laughs> ยังออกมาไม่ครบนะคะ งั้นคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เด็กๆออกมาทั้งหมดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะ จ๋า ดวงเดือนอ้อนอะไรคะ?